ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ผมโชคชัยพนมขวัญนายกเทศมนตรีเมืองแปรครับขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านมาร่วมแอวงานสงกรานต์ชื่อว่าดอกลมแรงบานสงกรานต์เมืองแปรหนุ่งหม้อห้อมแต้งามตา
ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแล้วน้อง
ปีนี้เขาก็ร่วมมือกับหลายองค์กรครับท่านผู้ว่าชุเดชมีจันทร์ผู้ว่าการจังหวัดแปร วัฒนธรรมจังหวัดแปรนะครับแล้วก็พี่น้องชาวแปร กำหนดการของเขาเนี่ยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับเริ่มต้นจากวันที่ สิบสาม วันแรกของการเปิดงานเป็นมิตรมงคลครับช่วงเจ้าประมาณ เจ็ดโมงเกิงขอเชิญชวนทุกท่านครับไปทำบุญตักบาตรที่บริเวณ พระสังฆจายหลังวัดศรีบุญเรือง นะครับอันนี้ก็ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งพระเก้ารูป หลังจากนั้นเขาก็จะมีพิธีการปล่อยป่าที่บริเวณกวงน้ำคือประมาณ สิบโมง เสร็จแล้วครับเขาก็จะมีการประกวดอาหารสามอย่างที่เป็นเอกลักษณ์เมืองแปรจะมีลาบคั่ว
ตึงยามนอนยาม
แกงโฮะ
ใจบ้านใจจื้นปันใหญ่ปันสูง
แล้วก็ส้มตำลีลา
เมืองเขาก็มาถึงแหมแล้วงามตึงดอกแก้วงาม
ในช่วงบ่ายบริเวณกาดสามไว้ ในบริเวณกาดสามไว้มีแหมงานก็คือว่าเรื่องของเทศกาลลาบแปรนะครับก็เชิญชวนทุกท่านมาจิ้มลาบแปร และที่สำคัญก็คือว่าเขาจะมีการ แข่งขันจุดสะโปก เขาสามารถอู้ได้เลยว่าเป็นแห่งเดียวของโลกก็ว่าได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นจะมีการเปิดงานในช่วงแลงๆ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแปร แล้วก็มีการมอบรางวัลต่างๆอันนี้คือขอบข่ายงานของวันแรกวันที่สิบสาม พอวันที่สิบสี่ครับในช่วง ประมาณบ่ายสามโมงเนี่ยนะครับคณะกรรมการจะไปประกวด การแข่งขัน ก่อเจดีย์ทรายตามวัดต่างๆในวันที่สิบสี่นะครับเสร็จแล้วก็วันที่สิบหกนะครับก็ถือว่าเป็นการบูรณางานการระหว่างเทศบาลกับ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่และจังหวัดแพร่เขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นชื่องานว่า Amazing แพร่ Taste Festival นะครับในที่กาดสามไว้เนี่ยเขาก็ยังมีการประกวดอาหารต่างๆสาธิตอาหารต่างๆนะครับในบริเวณกาดสามไว้ก็จะเป็นบูธ อาหารต่างๆสามารถชิมฟรีได้ตลอดงานตั้งแต่ช่วงสายๆไปจนถึงแมลงเลยนะครับและที่สำคัญคือว่าในช่วงแมลงที่เป็นการเปิดงานนั้นเขาจะมีการจัดพื้นที่เขาห้องว่าหม้อห้อมล้อมสโตกเขาก็สามารถจะซื้ออาหารการกินที่อยู่บริเวณกาดสามใบเนี่ยมาร่วมกินได้นะครับฟรีๆในสถานที่ฟรีแต่ว่าอาจจะซื้อของเอามาเองพ่องหรือว่าเอาที่เป็นสาธิตเอามากินได้เลยนะครับเราก็มีการแสดงของนักเรียนในสังกัดโรงเรียนเทศบาลเมืองแปรเนี่ยห้าโรงเรียนหลังจากนั้นก็เป็นการแสดงของศิลปินเป็นชื่อว่าคุณเต๋าภูศิลป์อันนี้คือขอบข่ายงานวันที่สิบหกนะครับและวันที่สิบเจ็ดนี่ก็คือเป็นไฮไลท์เลยช่วงเจ้าสิบโมงเจ้าครับมีการประกวดรถแข่งครัวตีหน้าเทศบาลเมืองแปร แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของอาหารการกินของเมืองแป้เฮา หลังจากนั้นบ่ายโมงก็มีขบวนแห่ออกจากบริเวณตลาดแพร่ปีดานะครับมาจนถึงบริเวณกาดสามใบ ในขบวนนั้นก็จะมีขบวนจากชุมชนขบวนอบจหน่วยงานต่างๆเนี่ยอยู่ประมาณสิบเอ็ดขบวนมาตามถนนช่อแฮและถนนเจริญเมืองมาสิ้นสุดที่นี่นะครับที่สำคัญคือว่ามีขบวนของพาเหรด แฟชั่นอาหารตัวนะครับของทางสำนักงานวัฒนธรรม เราก็มาดูประกวดนางสงกรานต์ของเฮาที่นี่นะครับแล้วก็บริเวณงานก็จะมีการแสดงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวันอันนี้ก็คือขอบการงานและทุกวันครับตั้งแต่สิบสามถึงสิบเจ็ดเนี่ยในช่วง มาวันเนี่ยนะครับในแต่ละวัดเนี่ยทางเทศบาลเฮาก็จะมีพระพุทธรูปของสำคัญแต่ละวัดเนี่ยนะครับเปิ้นก็จะมาตั้งไว้ให้พี่น้องได้ส่ง น้ำพระถวยเพื่อเป็นมงคลนะฮะอันนี้ก็ทุกวัน แล้วก็ในทุกวันเหมือนกันตั้งแต่สิบสามไปเนี่ยช่วงเวลาประมาณเที่ยงจนถึงช่วงบ่ายเขาเคยมีรถล้างป่าพี่น้องเนี่ยแอลนะครับแอลรอบเวียงเคียงเมฆนะตอนรับปีใหม่ ก็เชิญชวนทุกท่านครับใส่เสื้อมอฮอมฮับปีใหม่ของเฮาแล้วก็อู้กับเมืองกันนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับสวัสดีครับ
ปีเก่าก็ล่วงไปแล้ว ปีใหม่แก้วก็มาฮอดมา